สิบเอ็ดโมง
วันนี้มาเป็นคนสวนหนึ่งวันค่ะ
เราจะไป
เย้
เราจะไปแค่สองที่นะขากลับ
ไปเลยค่ะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ลาหรือลาเลือดออกเยอะ นี่ตอนที่มันเลอะเองนะ
ไอ้ไอ้นี่มันเข้าร่องดาก
อืม
เอาหมูมาให้จานเลย
ไอ้
โอ้ย
โอ้ยจะนั่งบนนี้ไม่ได้เลยบนล้ออ่ะ
โอ้ย
นะจะนั่งบนล้อไม่ได้
มันดิบเลย ไม่ต้องลงมือท
เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนเลยค่ะ
ำนี่ก็สวนแล้วเนี่ย มันต้องมีสักลูก
ถึงแล้วค่ะ เชิญลงค่ะ
ไม่พ่อบอกวางไว้ก่อนน้ำยางมันเยอะ
อันนี้เป็นทองประเสริฐ อันนี้มะพร้าว โอ้ย แค่มะพร้าวยังเด็ดไม่ได้ทำอะไรกิน
เอาว่ามาทำเลยเอ้า
เว้ย
พ่อนะ ให้ผมขึ้นมาล่ะพ่อ ขึ้นมาแบบ
เดี๋ยวกิ่งเขาหัก
พ่อก็จะขึ้นไม่สวนไม่ได้
ที่ยังเดินชนกิ่งแห้งเลย
โอ้ยเต็มขาเลย โอ้ย เจ็บอ่ะเดินไม่ได้ อ้อนดูอ้อน อ้อนเก่ง
ย้อนแสงว่ะ
โอ้จะจะจะร่วงแล้วเนาะ
ไปเลย โอเคนะแต่ฉันไปส่งที่รถจ้ะ
ดีไม่ดีฉันก็ไม่
และนี่คือผลผลิตของเรานะคะ
เนี่ยเอาเอาถุงพันหัวไปเลย
เดี๋ยวไปถึงรีบนั่ง หาสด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 
น้ำอยู่แล้วเดียว วันนั้นน่ะนั่งปอกแกะอยู่คนเดียววันนั้น มารอบแรกนั่งแกะโอ้โห กินบ้างเละบ้าง
โอ้
โหลูกนี้เจ็บ
ไอ้น้ำมึงไม่มีสปริงไงมึงไม่ทำสปริงไง เหี้ยโจ๊กหักแล้ว โอ้โจ๊กหักแล้ว
นี่จะดวงกูแตกแล้วเนี่ย นี่จะดวงกูมาแล้วแตกเลยเนี่ย
ไอ้แซคหงายท้อง
โอ้ถ่ายไว้เปล่า
ถ่ายไปแล้วเนี่ยมันยืนถ่ายอยู่เนี่ยดูดิ